Hello, welcome to my channel. We're gonna watch the guys BUS GELBOYS Press Conference vlog video. Let's watch, guys.
สวัสดีครับ
Bro, this song so well.
เน็ก
เฮ้ย
เขาเลยเหรอ ปกติข้างพี่จะมีเน็กแต่งหน้าอยู่ด้วยกันตลอด
Hi, baby boy.
ไม่อยู่ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า ผมเปลี่ยนแสกผม ปกติผมจะแบบแสกขวารอบนี้ผมแสกซ้ายครับ
ก็ว่าอยู่ทำไมหล่อจังวันนี้แสกซ้าย
ถ้าผมบีบหน้าคุณตอนเนี้ย
บีบได้เต็มที่เลยเพราะหน้าพี่ดีอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้นี่นิดนึงนะ
กินก๋วยเตี๋ยวสองชามไปกินก๋วยเตี๋ยวมากับแม่ไงแม่พี่อยู่ไทยแถวบ้านพี่เพราะว่ามันมีร้านอร่อยอยู่
Bro, look at this there.
เออไม่มาสักทีอ่ะ
Top of the things. What is that? That's sick.
เอา ถ้าใจมันมาได้อยู่แล้วก็คือใจไม่ไปเว้ยถ้าอย่างนั้นบวมจริงเหรอบวมขนาดนั้นเลยเหรอ
โย่โอ้โห
He's cute.
แล้วสภาพดูผมอลันตอนนี้สิ
Yeah.
ไม่เป็นไรครับ คุณ มีภาพที่ดีและไม่ดีครับ
Wow.
<laughs> ไม่ใช่ คุณมีทรงผมหลายหลายลุคแล้วในนี้
Wow.
ในบล็อกตลอดมาใช่ไหม
His makeup looking pretty insane.
หลายหลายร้อยทรงเลย วันนี้เรามาแถลงข่าว GELBOYS แล้วก็พวกเราได้มาร้อง OST Original Soundtrack ผมเคยพูดผิดว่า
Gel Boys.
OST คือ Official Soundtrack แต่มันคือ Official Soundtrack เอ้ย เฮ้ย
Original
Original Soundtrack เนี่ยอันนี้คือที่ถูกต้อง เฮ้ยเป็นนะ ทุกคนทุกคนตามผมมา อร่อยจัง นี่มาคุยกับคนนี้ดีกว่าทุกคนครับ เราจะมาสัมภาษณ์เหมียวปองนะครับวันนี้ครับ
Sup? What's up?
This is เหมียว ปองครับ
What's up?
อะไรอะไร
ทุกคนรู้ไหมครับว่าขุนพลมีความสามารถพิเศษครับ เวลาอยู่กับอลันนะครับขุนพลจะบองครับ
อะไรอะ
ไม่มีอะไรก็ให้บอกเฉยๆว่าเหมียวปองจะเข้าร่างบองเวลาอยู่กับอลันเป็นไงล่ะบองไหมล่ะจากแบบเฮียปองเท่ๆตอนนี้เขากลายเป็นแบบทำอะไรอะ
เกา หายไปไวอลันท้องเสียครับทุกคน
ผมเพิ่งอาหารเป็นพิษครับ ช่วงนี้
Wow.
ฝุ่นก็มีนะครับ อาหารการกินก็ระวังนะครับ ผมกินปูไม่สดไปครับ
จริงเหรอหายไปไวหายไปไว
Okay.
บองไหมล่ะ บอกแล้วไงว่าบอง
Alan. Oh my god. Wow. Bro, it looks perfect.
พอแล้ว
Look at the neck.
พอแล้วไม่เอาละ
วันนี้เรามาโชว์เพลงที่คุณเป็น center ครั้งแรก
ใช่ครับ
ได้
Look at this.
กักครั้งแรกที่เซ็นทรัลเวิลด์
His makeup looking perfect.
แล้ววันนี้โชว์เพลงเดียวเหรอครับ
วันนี้โชว์เพลงเดียวครับเพลงเดียวพอเพราะว่าวันนี้เราตั้งใจมาโปรโมทกั๊กไงมันเป็นมาแบบโปรโมทซีรีส์ของพี่บอส GELBOYS แล้วก็แบบโอลิกักอ่ะ ก็วันนี้น่าจะชิลๆครับผมรายละเอียดดีมากเลย เหมือน candy เลย แต่ว่าติดครั้งนี้ก็เริ่มชินมากขึ้นนะครั้งแรกที่ติดก็คือแบบ
Winning, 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 winning,
ไม่ถนัด นี่แบบติด
winning.
รอบที่3แล้วก็โอเคแต่ว่า
ตอนถอดออกนั่นแหละ
จะไปเป็นเล็บมากกว่าเอาเป็นว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหนักมาก
น้ำหนัก
อ๋อไม่น้ำหนักช่วงนี้ผมลด พี่แทบบอกว่าผมลีนขึ้น
เฮ้ยเขาสังเกตว่าคุณแบบว่ามีเริ่มแบบว่ามี muscle นะใช่ไหม
ผมแบบ muscle ผมอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายเยอะขนาดนั้นแต่ว่าผมกิน ก็ดี นี้เมื่อวานแบบโชว์ เห็นไหมอันเนี้ยโอ้โหเน้นๆเลยเน้นๆเลยในห้องซ้อมเมื่อวานนะ
ตีทำไมอ่ะ
Wow.
ตีทำไม
ตี
Look at these nails.
ให้รู้ว่าวันนี้มีความสุขสุดๆไปต่อไม่ถูกแต่ผมอยากไปนอนแล้ว ขอตัวไปนอนก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ ได้ด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ วันนี้เรามาเต้นกักใจที่แรกที่ Central World นะครับผมจะเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับเมื่อเช้า blocking มาแล้ว วันนี้โต่ยไม่สบายนะครับ
ไอ้
วันนี้บัสไม่ค่อยสอบครับแต่ว่าเป็นโชว์แรกของเพลงนี้นะก็ค่อนข้างจะเฟี้ยวง้อน่าดูเลยผมเดานะคือความหมายเพลงเนี่ยมัน feel ว่าเขากักเราอะเราชอบเขานะแต่เราไม่รู้ว่าเขาชอบเราไหมเขาอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่าเขาเหมือนเขากักเราไว้
ไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผยเขากักเราไว้อยู่ในสถานะแบบนี้สถานะที่ไม่มีสถานะมันมีท่อนนี้อยู่ในเพลง
What they're using for head?
พี่บอสอยากรู้ว่าจริงผมอะดูพี่บอสมาก็แปลรักฉันหนึ่งสองไม่ได้ดูด้วยอันนี้พูดจริงแล้วก็ดูวิมานหนามแล้ว แล้วก็
Wow.
เนี่ยรอซีรีส์ GELBOYS วันนี้เราทำทรง copper layer นะครับให้ว่าก็เฟียวเลยนะ เข้าหูจินบ้า
เรามาอีกครั้งนะครับกับชุดกักใจหนาวที่หนาวอะ
ดูชุดคุณก่อนสิเสื้อแขนยาวแล้วแต่ว่า ลมผ่านได้เยอะ มาก
Step back.
ก็โพร่งอยู่พี่
Yeah.
ว้าว
ไม่รู้เข้าอะ
Wow. I don't know.
เอาไม่ได้ spoil คอนเสิร์ต
อย่าหลับครับ บอกเลยว่าช่วงนี้แบบเราซ้อมคอนเสิร์ตกันแบบหนักมากนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะ ง่วงแต่ว่า ก็คิดว่าพอ เจอเบียร์เจอแฟนๆก็คงตื่นแล้วนะครับแล้วก็วันนี้โชว์เพลงกั๊กก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นไงเดี๋ยวเพื่อนก็จะแอบไปส่องที่ทุกคนแท็กมานะครับอยากให้ทุกคนไปเต้นท่านี้กันเยอะๆท่าเขาเรียกว่าแบบ เกิดมาผมก็เพิ่งเคยได้เต้นนี่แหละท่าอย่างเงี้ย
ยากไหม
ไม่ยากครับแต่ว่าต้องใช้เวลาสักประมาณแบบ10 นาทีอะไรเงี้ยน่าจะได้ละ
And then okay.
ผมนำเองพี่ เอาละดีใจแล้วตื่นเต้นจัด
Oh.
ยินดีด้วยขอให้สำเร็จ
Came here. Oh, baby cute here.
ครับผมตอนนี้พวกเราก็อยู่หลังเวทีนะครับ
Shut
อยู่ในห้องพักที่มีแอร์หลังเวทีเมื่อกี้เพิ่งสัมภาษณ์สื่อเสร็จนะครับตอนนี้เรากำลังทำอะไรแล้วรอโชว์ใช่ไหม
ใช่แล้ว bro
เรากำลังรอขึ้นไปโชว์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่พวกเราปกติก็จะ brief นิดนึงแล้วก็ติด in-ear ติดหูฟัง
Okay, hey, hey.
วอร์มร่างกาย แล้วก็บางคนก็นอนนะครับแล้วแต่คน
รู้ว่าเมื่อกี้ตอนเรามาหาเออะไรว่าเอจะพูดว่าใช่ไหมครับพี่อรัน
ใช่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่
จริง
ก็มีแค่เรา right now we doing fine แปลว่าการจะไม่ต้องแก้
เขาชอบสงสัยว่าเนี่ยท่อนผมกับพี่มาร์คเนี่ยท่อนใครกันแน่ คือท่อนใครจริงอะความจริงคือผมเปิด ผมจะได้อะไรนะ
เราก็มีแค่เรา right now we doing fine แปลว่าการจะไม่ต้องการ
คือมัน
feel
เหมือนเลยมันมีคนคิดว่าไม่ท่อนผมเลยแล้วท่อนพี่มาร์คเลย ซึ่งจะมาบอกทุกคนว่ามันคือผมกับพี่มาร์คแบ่งกันคือลองติดกับพี่มาร์คแบบ
แล้วก็ท่อนแรกด้วยท่อนแรกด้วย มีต้องร้อนมาลงกันไม่ร้อนพอแค่มีได้ไว้ฉันก็พอฉันจะไปเธอจะมา
เหมือนว่าทำไมวะนั่นแหละใครก็สงสัยครับ มันคือพี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คต่อกันเรื่อยๆ
พี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คลองติดกัน
ใช่
รักเราก็มีแค่เรา right now we doing fine เรากันจะไม่ต้องการ feel oh yeah
เฮ้ยพอมันไม่ได้เข้าตอนแรกมันจะไม่รู้นะเอสวัสดีค่ะ
อุ้ยมีอันนี้ด้วยที่มันต้องเล่น
คิมเล่นได้
คิดว่า
What a different hairstyle.
จะโซเอาโดยเวลาเท่าไหร่
ผมว่านะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะพูดหลายๆเวอร์ชันแล้วถ้าเวอร์ชันนั้นถูกก็ปล่อยออกไปนะครับ
ได้
คิดว่านะว่า 1 วันขายหมด ผมคิดว่านะ1ชั่วโมงขายหมด
20 นาทีครับ
ผมนึกว่าคิดว่านะ20 นาทีขายหมด ผมคิดว่านะ5นาทีขายหมดนี่พูดหลายๆเวอร์ชัน
คิดว่า 1 ชั่วโมงขายหมดครับ
ใช่ผมคิดว่า 5 ชั่วโมงขายหมด
ประมาณ 10 ชั่วโมงขายหมดครับ
ผมคิดว่าสัก3วันแล้วกันขายหมด
คิดว่าประมาณ 2 วันครับ
คิดว่าสัก2เดือน
เดือนเลยเหรอ
เออคน
เลยแล้วเลยแล้ว
คนเคยก่อนซื้อทีหลัง
อ๋อ
support ไง support เล็บมันจะหลุดหมดแล้วเล็บผมไม่หลุด มันจัดพอดีป่ะมันพอดีป่ะพอดีพอดีนี่ผมเล็กอ่ะนี่ผมมันเด็กน้อยอ่ะ ของม้ามันไม่ มันแบบไม่พอดีสักอันเลยดูแบบมันเปิดหมดเลย เหมือนแบบมันมีสองเล็บที่แบบยื่นมา เหมือนเป็นวูล์ฟเวอรีนเลย ใช่มันเป็นปกติผมก็เป็นไม่ดูดิดูเลย มันจะไม่ได้มันต้องแบบมันต้องกดมันกดไม่ได้มันแบบความองศามันคนละองศา curve มันไม่ได้
เพื่อนจะหลับอีกแล้วยังไม่ทันอะไรเนี่ย
Wow.
สมมติว่ากดหลับ กดตื่น
เข้าใจ
เฮ้ยเหมือนตอนปีใหม่เลยสามคนนี้อีกแล้ว
ลองดู
ซีนนี้เลย
ปล่อยคอนเสิร์ตดูเลย
มี solo stage ครับ
ตอนนี้ก็บอกไปแล้วนะที่บอกไปแล้ว
วันใหม่
เราจัดคอน3วันครับ มี guest ครับ
อุ้ย guest มาดูนะ ไม่ใช่ guest ขึ้นคอนบัตรคอนเสิร์ตเราจะขายหมดครับ
โซโล่ครับมีโซโล่ครับบอกไปยัง
พูดแล้วครับ
Oh my god.
จักไหมฮะ
มีพี่จินร้องเพลงเกาหลี
จากจินนะควร
สะใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้องปวดใจ
อย่างนี้
พอกันจะไหมคนไม่มีหัวใจ
สวัสดีครับทุกคน
กักใจไม่ต้องกัก feel oh yeah feel oh yeah
Yeah.
ลูกเอไม่ต้องใส่หมวกเหมือน
อ๋อใช่ปกติลุคนี้ก็ใส่หมวกครับแต่วันนี้ไม่ได้ใส่
เลยเป็นทหารนะครับ
อันนี้เลย อันนี้คือมังกร เมื่อกี้ง่วงมากคือหมายถึงว่าผมไม่ได้หลับนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนใน in-ear พูดจริง ผมพูดจริงๆว่าเมื่อกี้เสียงคนอยู่ใน in-ear ก็คืออันนี้แหละ ก็แบบ มันตลกหรือเปล่าอะ เออนั่นแหละก็เดี๋ยวเราไปขึ้นโชว์เราไม่ง่วงครับ
It's kind of half sleepy. What's going on?
อันนี้เป็นเทคนิคของเสียงต่ำของแรปเปอร์
Yeah.
Wow, hey. Hey, hey. Oh my god.
ก็การทำมิวสิกวิดีโอครั้งนี้นะครับบอกเลยว่าปกติเราจะถ่ายทำแค่สองคนใช่ไหมครับแต่ว่ารอบนี้นี่คือเรามีพี่ GELBOYS มาด้วยคือรู้สึกว่ากองแบบบรรยากาศสนุกมากไม่รู้ว่าทุกคนชอบไหมน่าจะชอบกันนะอ๋อชอบ GELBOYS เหรอชอบชอบครับ
เอ้าชอบไหมสรุปชอบใคร
ชอบไหมครับ
ชอบทั้งหมดเลย
They're taking good money from this GELBOYS.
ก็ตั้งแต่ปีใหม่ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็อยากบอกว่าคิดถึงฮะแล้วก็ช่วงนี้เราก็ยุ่งกับการเตรียมตัวคอนเสิร์ตใหญ่อยู่ ก็พอวันนี้ได้เจอทุกคนก็ดีใจ
Because they are live so high,
ครับผมก็ ฝากซีรีส์เรื่อง GELBOYS นะครับเพราะเราก็เป็นคนร้อง OST นะครับก็ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณด้วยครับ
Oh, the actors too, I guess. Oh my god. Okay.
ไปไหนไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวไปซ้อมต่อ
ซ้อมก่อนใช่ไหมซ้อมก่อนครับปีไปเถอะผมว่าปีไปเถอะผมว่าปีไปเถอะ
เพลง
แค่ไหนแค่นั้น
เดี๋ยวรู้เลย
รู้ว่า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 
ไม่รู้เลยวันนี้ก็สนุกครับ แบบว่าเป็นการโชว์ครั้งแรกของกั๊กท่อนผมกรีดดังมาก
ท่อนคุณกรีดดัง
เออแต่ผมแบบเล่นอะไรตายดีครับ
เอาจริงนะ
ศิลปินอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียง
เอ้า
เมื่อผมใส่เอียร์ไง
อ๋อใส่เอียร์ยังได้ยินเลย
เธอกักใจฉันไม่ให้ไป
ไงจ้าใจที่มา What a song! Come on. Anyway, let's end the video. If you guys want to about them, please comment down below. Take yourself, guys. Bye bye.